น้องอากรมาระบายสี ที่ที่งานวัด ที่งานวัด น้องอากรในรูปอะไร
นี่ครับหมาครับ
เป็นรูปหมาเหรอครับระบายสวยๆนะครับ ข้างนอกก็คนเดิน ของขายนะครับ มีม้าหมุน คนกำลังมานะครับ ที่เป็นร้านสีที่อากรซื้อระบาย ระบายสวยๆนะครับ
น้ำสีหมดอ่ะ ใกล้อ่ะ
สีหมดแล้วเหรอ ค่อยๆค่อยๆแต้มนะ
แม่สีมันเริ่มหมดแล้ว
คนขายไม่อยู่
ตอนตอนสีหมดแล้ว เนี่ยมันยังเหลืออยู่ขาว
อ๋อ ผสมน้ำแค่นี้ก็พอตัวสีเหลืองก็ใช้เป็นตัวสีเหลือง กับ
ก็เอาสีขาวเอา
ผสมกับสีเหลืองได้สีขาวผสมกับสีเหลืองได้
สีเหลืองก็จะเป็นสี
ก็จะเป็นสีสีเหลืองอ่อนผสมกันเลยผสมกันเลยผสมกันเลย ใช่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 
จะได้เยอะเอาเรามา
เอาสีขาวไปใส่อีกสีขาวไปใส่อีกผสมไปอีก มันก็จะ ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละ ผสมไปก่อน
เป็นสีครีม
นั่นแหละไอ้สีเอาสีขาวผสมกับสีเหลือง อากรก็จะได้เอาตัวมันอ่ะเป็นสีเหลืองอ่อนใช่ไหม เอาสีขาวไปใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดเลยเอาสีขาวไปใส่ให้หมดเลย ผสมสีอยู่ โอเคผสมไปก่อนผสมไปก่อน
มือสั่น
ผสมไปก่อน เรามาดูว่าจะสวยไหม
อ่า
ใช่ใช่ใช่ จะเพิ่งไปล้างไม่ต้องไปล้างหรอก แล้วก็ระบายเลยระบายตัวสีเหลืองไปเลย เอาสีระบายสีเหลืองไปเลย ระบายตัวมันเลยใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่มันก็จะสวยใช่ไหม มันก็จะออกสีเหลืองๆก็เอามาเอาสีจากตรงนี้ไประบายได้เลย สีเหลืองเริ่มเป็นเริ่มเห็นเป็นสีแล้วนะครับ เริ่มเห็นเป็นสีแล้ว เริ่มเห็นเป็นสีเหลืองแล้ว ระบายให้ทั่วๆนะครับ
น้ำจุ่มน้ำทำไมอ่ะ
อะไรนะครับ ไม่ต้องจุ่มหรอก เพราะว่าเราเอาระบายสีเหลืองอย่างเดียว เอาสีเหลืองระบายตัวฝั่งนี้ด้วยลูกฝั่งนี้อีก หันไปให้ลูกหน่อย เออ แล้วก็ระบายหน้าสีเหลืองก็ได้ หน้ามันสีเหลืองก็ได้
หน้ามันสีเหลืองอ่ะ
ใช่ใช่ ปลอกคอเริ่มมาแล้วนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็เริ่มระบายปลอกคอสีน้ำเงินแล้วนะครับ น่ายิงปืนนะ อ่าโอเค แต่ก่อนตั้งใจมาก เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวมาดูรอดูตอนเสร็จนะครับ ว่าจะสวยไหมครับ
ข้างล่างพื้นฐานของ
เสร็จแล้วครับ
ที่ลายพื้นฐานข้างล่างมันอ่ะ อ่านึกไว้พื้นฐานข้างล่างมันก็ได้นะที่วางอ่ะ
ฐานด้วยเหรอ
ใช่
ไม่มีสีแล้ว สีหมดแล้ว
ขอสีเข้าใหม่ไม่กันบอก
ไม่ได้แล้ว เขาให้คนละหนึ่งถาด แค่นี้ก็สวยแล้วไหนมาโชว์หน่อย หันหน้ามา โอเค โอ้โห เป็นหมา เป็นหมาหน้าเหลืองคอปอกคอสีน้ำเงินนะครับ หันหน้ามาดูหน่อยครับ พลิก พลิกด้านข้างฝั่งนั้นมาดูหน่อยครับ สวยมาก สวยมากหมา
ใครที่เคยระบายกดหนึ่งใครระบายใครเคยระบายกดสองนะครับบ๊ายบาย
ใครไม่เคยระบายกดหนึ่งนะครับ ใครเคยระบายกดสองมานะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ก่อนสวัสดีครับหน่อยครับ
ครับอะไรนะ เรียกกดเลยอ่ะนั่งรถไฟอ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมใส่ตาหมาลงไป ใส่ตาหมาเพิ่มก่อน บรรจงลงด้วย นักจิตรกรนะครับ หญิงของประเทศไทยนะครับ คุณอัชรานะครับ เป็นผู้ลง สีลูกตาของหมานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ น้องอากรลาก่อนครับ
ไปยิงปืนได้ไหม
น้องอากรสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกรขอไปเดินหาของกินก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ